คนครับตอนนี้เรามาเจอเน็ตไอดอลคนหนึ่งครับ เขาชื่อว่าน้องพลอย น้องพลอยอ่า twenty four นะครับผม น้องพลอย twenty four
ฟอย น้องฟอย
เปลี่ยนชื่อให้หนูทำไมเนี่ย
ฟอย
เออ ตอนนี้น้องพลอยมีซิงเกิลอะไรบ้างครับผม
มันเป็นฮาว
อืม โอ้เห็นว่าเอ่อเป็นซิงเกิลร่วมกับอ่า Y2K ของประเทศอินเดีย โอ้เอ่อเอ่อเกาหลีไม่ใช่เหรอครับผม
Y2K เอ๊ะ
อ่าจากค่าย
อินเดีย
JCPSC ไม่ใช่เหรอครับ
ลง
ที่จะ featuring กับอ่า
เราเรา เราเราอีกรอบนึงเริ่มขายแล้วเดี๋ยววันนี้
featuring กับอ่าอ่าไอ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 อะไรนะไอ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 บุรีรัมย์เนี่ยครับ สาวบุรีรัมย์เนี่ย
น้องพรเหรอคะ
ใครอีกอะใครอีกอะ
เอ้าก็ค่ายเกาหลีเนี่ยเพลงเกาหลีไง
ค่าย KKI
ค่าย
เคียงคันนาเล็ก
สาวเอาเอาจำไม่ได้เหรอ คนบุรีรัมย์สาวบุรีรัมย์ไง ที่ไปอยู่ร้องเพลงเกาหลีน่ะ เอา
น้องพร
ชื่ออะไรอ่าอาตมาก็ลืม
โยมก็จำไม่ได้บอกไปเลย
อืมเอ่ออย่างก่อนนะมันชื่อว่าอย่างก่อน
ลิซ่า
ลิซ่าไง
อ๋อลิซ่า
น้องพลอยจะ featuring กับลิซ่าไม่ใช่เหรออ่าอ่าซิงเกิลต่อไปเนี่ยหืม
บอกเลยลิซ่าหนูไม่ว่างสำหรับลิซ่าบอกไปเลย
เอ้า เออไม่ว่างเหรอ โอ้โห ขนาดลิซ่าเขายังไม่ไม่ขอ featuring ด้วยครับ
เจ้ากินเห็ด
แสดงว่าแบบ
เห็ดย่างไหมลูก
มีความเป็นตัวตนสูงมากเลยนะครับผม
เจ้า
โอ้เมากับแค่
อืม เดี๋ยวเห็นข่าวดราม่า เห็นข่าวดราม่าอ่า เตียงหักไม่ใช่เหรอครับ ช่วงนี้น้องพลอย
หนูหนูไม่ได้เตียงค่ะแต่หูหนูพัง
เพราะอ่าอ่าขอขาเตียงมันมันมอดจอมัน มันเตียงมันเลยหักใช่ไหม
รู้ได้ไงคะเนี่ย
อ๋อ บอกให้เอาลวดเอ่อพ่อให้ทำลวดเหล็กนะไปขึงไว้มันจะไม่ได้ไม่หักทำลวดขายไม่ใช่เหรอรั้วรั้วลวดน้ำนะ
ลวดหนามเอาไปทำที่นอน
อ๋อเหรอ
ลวดหนามเอาไปทำที่นอน
ไอ้อ้วนเอาตรงนะตั้งตั้งแต่พี่เป็นพนักงานมาเนี่ยลวดหนามเราไม่ได้ทำนะอ้วน
อะไรรั้วลวดเหรอลวด
ไม่แต่ลวดตะข่าย
รั้วตาข่ายเออรั้วตาข่าย
อ่า
แม่ลวดหนามไม่ทำเหรอ
โอ้ยซีซี
ตรงเลย
เอ้ยใครพวก
ไม่ไม่ซีเอ็นเอ็นมอกาแฟนะ
เอ้ยโปรดิวเซอร์อะอะมันเอาข้อมูลอะไรมาให้กูวะมันเอาโปรดิวเซอร์มันเขียนข้อมูลให้กูแบบนี้
ไม่ไม่แม่ แม่แม่ มันมาลำก่อนแต่ลำไปก่อนถูกไม่ถูกไว้กันมันมาลำลำไปก่อน
ขอโทษทีครับน้องพลอยพอดีไอ้น้องทำสคริปต์มาให้ผมผิดๆนะผม
น้องไหน
ผมได้ข้อมูลมาแบบนี้นะ
น้องไหน
อ่า
น้องไหน
ดีไม่ดีช่วงต้องสคริปต์ไว้ก่อนดีไม่ดีช่วงสคริปต์ไว้ก่อน
เออ ขอโทษด้วยจริงจริงๆน้องพลอยทับตกลงมีซิงเกิลหรือมี sing a song อะไร ตกลง ตกลงน้องพลอยเป็นใครเนี่ย
เป็นน้องพลอยค่ะ
อ้าวไม่ใช่นักร้องเหรอ
ไม่นอ
นี่หยังวะ
ว่าใช่ร้องเพลงไม่เป็น
โอ้ข้อมูลกับผิดอิหยังเฮ็ดไม่กูผิดมาทุกอย่างเลยเดี๋ยววะ โอ้ยเอา
คนละคนละมั่งคนละคนแล้ว
โอ้ ยผมก็นึกว่าน้องพลอยที่เป็นนักนักร้องซุปตาของเกาหลี
พี่ซุปตาเขาอยู่ทั้งพี่
โอ้ย
อันนี้ไม่ไม่ใช่เหรอ
โอ้ยง่วงนอน คนไม่นอนก็ง่วง
อันนี้ซุปหน่อไม้
โอ้เอา
นอน
ใส่ผักกินผักใบกะเพรากับผักอีเลิศ
เรา ทีมงานของเราต้องขอโทษน้องพลอยด้วยนะครับ ที่ให้ข้อมูลมาผิดนะครับอ่ายังไงเดี๋ยวถ้ามีโอกาสแล้วเราจะมาสัมภาษณ์น้องพลอยใหม่ในศตวรรษหน้านะครับ
ใส่ข้าวคั่ว
โอ้
ขอบคุณครับ
มันจะไม่นะมันจะไม่เป็นปุ๋ยกันหมดแล้วเหรอ
เดี๋ยวจะมา เป็นไดโนเสาร์สัมภาษณ์จับไหมค์
โอ้ย
พี่คือมาจับไปเลย
เหนื่อยจังเลย
ใคร